สวัสดีครับพี่เก
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับอยู่กับเทรนเนอร์เกครับอีกหนึ่งคนที่คร่ำหวอดในวงการมวย
ครับผม
คือเป็น เทรนเนอร์หลักของซุปเปอร์บอลแหละแต่วันนี้เราจะมาคุยอีกเรื่องหนึ่งสำหรับนักชกไทยอีกคนหนึ่งที่ไปต่อยแบบผสมผสานรถถังจิตรเมืองนนท์ที่มีคิวชกกับดีเจระดับแชมป์ MMA 12 สมัยในมุมมองพี่เกมองยังไงครับกับเกมคู่นี้4 ยกกติกามวยไทย1 กับ 3แล้วก็ MMA 2 กับ 4
ผมก็คิดว่าถ้ายกมวยไทยนี่ผมว่าดีเจเขาก็น่าจะหนีอ่ะ
ครับผม
คือเขาก็ไม่แลกไม่ปะทะด้วยอะ
ครับ
แต่ก็น่าจะถอยแล้วก็มีหมัดสวนอะไรประมาณนี้แหละ
ก็อาจจะสวนบ้างเป็นจังหวะ
แต่ไม่บวกไม่ยืนแลกกับรถถังแน่นอน
ครับผม ในมุมมองพี่เกถ้าผ่านยกหนึ่งไปได้นี่รถถังนี่ตัวรถถังเองก็บอกว่าเหนื่อยแหละถ้าเป็นพี่เกนี่ มีอะไรแนะนำหรือว่าในสไตล์พี่เกในการทำมวยของพี่
ก็อย่าล้มอ่ะ
อย่านอนล้มเด็ดขาด
ถ้า อย่านอนล้มอ่ะเพราะว่าประสบการณ์เขาเยอะกว่าไง
ครับผม
คือรถถังอาจจะซ้อมมา MMA แต่ ซ้อมกับขึ้นชกนี่มันก็ไม่เหมือนกันประสบการณ์เขาผ่านมาเยอะกว่า
ไม่เหมือนกัน ครับ แล้วพี่เกคิดไหมว่ายกหนึ่งรถถังจะเอาดีเจลงหรือว่าจะมีการน็อกเกิดขึ้น
คู่นี้ผมว่ามีสิทธิ์ใครโดนใครนั่นอ่ะ ถ้าโดนของรถถังก็ดีเจก็อาจจะไปได้ แต่เกม MMA นะครับดีเจก็จะได้เปรียบ
ก็มุมมองพี่เกก็มองเหมือนหลายคน
ได้กันคนละอย่างได้คนละอย่าง
ครับ เป็นยกใครยกมัน
ยกใครยกมัน
พี่เกว่าครบยกไหมสี่ยกครบไหม
ผม <laughs> ต้องดูครับ แต่ใจผมว่า ไม่รู้ว่าใครโดนก่อนอ่ะเพราะรถถังก็ถ้า
ครับผม
ต่อชุดลูกชุดเขาก็เยอะอะรถถังอะลูก
ครับผม
entertain ลูกชุด ลูกบ้าเขามีอ่ะ
ครับผม
เขามีอ่ะรถถังเขามี แต่เราก็เชียร์เชียร์รถถังนั่นแหละ
ครับผม ครับผมก็เชียร์นักมวยไทยด้วยกัน
เชียร์นักมวยไทยด้วยกันนะ
ครับผมขอบคุณพี่เกมากสำหรับ
ครับครับครับ
เรื่องของรถถังและดีเจขอบคุณนะพี่